สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซบิมอีกแล้วค่ะ วันนี้บิมพาไปทดลองขับ แอททรานะคะ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส Limited Edition นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยค่ะ ท็อปปุ่มสตาร์ทเลย ได้สีดำเงางามมากจริงๆ อันนี้ขนาดยังไม่ล้างนะถ้าล้างจากขนาดไหน เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่าค่ะ โดยเข้ามาข้างในเลยนะคะ บอกเลยว่าได้สัมผัสแล้วก็เฮ้ยมันรู้สึกว่ามันเป็นรถเล็ก แต่ว่านั่งแบบกว้างนะ นั่งสบายค่ะ และก็มีหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นี่มี Wi-Fi นะคะบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธได้สบายเลย อ่าส่วนด้านของแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ ตัวนี้มาปุ๊บนี่ถ้าเราจะปิดก็คือปิดปิดตรงนี้ แต่ถ้าเราจะเปิดกดออโต้ปุ๊บ มันเข้าเริ่มโหมดของมันเลยนะคะเกียร์ออโต้ค่ะ ที่วางแก้วตรงนี้ที่วางของเล็กๆน้อยๆมี แล้วก็จุดเชื่อมต่อพวกกล้องพวกสายที่เขาบางคนเขาจะเสียบสายเพื่อต่อกล้องข้างหน้านะคะ แล้วก็กล้องข้างหลัง ส่วนเบาะก็เป็นเบาะสีครีมนะคะ สีน้ำตาลนั่นเองค่ะ น้ำตาลอ่อนๆอ่อนมากเลยแหละเป็นสีครีมนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวบิมพาไปทดลองขับกันดีกว่าอ่ะส่วนฟังก์ชันด้านพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะด้านซ้ายเป็นมีเดียนะคะ เนี่ยมีแอร์แบ็กให้เรียบร้อยค่ะ ปุ่ม push start อยู่ฝั่งนี้นะคะเป็นของ Mitsu แอททรานะเนี่ยไป แต่ลืม เพื่อความปลอดภัย safety ตัวเองก่อนค่ะ อ่ะไอ้หนุ่ม safety เร็ว ไปค่ะ ดูซิว่าเครื่องพันสองจะเจ๋งแค่ไหน เนี่ยมีปุ่มโหมด Eco Eco ให้ด้วยนะคะโหมดประหยัดน้ำเอาใหม่ไหมเนาะมีปุ่ม Eco ให้ด้วยนะคะ บอกถึงการประหยัดน้ำมันค่ะ นี่เขียวขึ้นมาเลย ประหยัดของแท้ไปกันค่ะ พวงมาลัยค่ะ นิ่งมาก รับประกันเลยรถสวย และที่สำคัญเป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวด้วยนะคะ ไปกันค่ะ อันนี้เรามาทดลองทดลองขับอ่าเส้นโรบินสันสกลนครนะคะ นี่ถนนใหญ่เลย อันนี้ขนาดขับอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฮ้ยมันขับดีนะอย่าคิดว่ามันไม่ขับไม่ดีนะคะ เครื่องเล็กอะ่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าเคสไหนที่ว่าขึ้นเขาบ่อยๆ แบบขึ้นเขาสูง อันนี้ก็อาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้าขับแถวบ้านแถวรอบเมืองอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ขึ้นเขาเนี่ยยังไงก็สบาย ประหยัดน้ำมันด้วย ช่วงน้ำมันที่ลิตรละสามสิบปลายๆส่วนระบบเบรกไม่ต้องห่วงนะคะ เบรกคลัตช์คันเร่ง ก็คือว่า ถ้าเบรกไม่ดีคลัตช์ไม่ดีคันเร่งไม่ดีบิ่มก็ไม่กล้าออกมาเหมือนกัน ขายแต่รถดีอ่ะ ตัวเองก็กลัวตายเหมือนกันนะคะ ทุกคน สำหรับใครที่ว่าหารถเล็กแล้วก็ ไม่เน้นแบบเล็กเกิน แบบรถอีโคคาร์แต่ว่าอยู่ในช่วงเป็นระหว่างเก๋งเก๋งใหญ่เก๋งเล็กแบบอยู่กลางๆเออเกือบกลางๆอ่ะคันนี้บิ่มแนะนำ เพราะว่ายังรถยังสวยยังสวยเลยแหละขึ้นเพราะว่าไมล์มันแค่แค่เก้าหมื่นกว่าโลเองเก้าหมื่นสี่พันกว่าโล ไม่กอด้วยนะ เป็นรถบ้านแท้ค่ะไม่กอเลย เจ๊ใหญ่คัดสรรมาอยู่แล้วเรื่องรถเกรด เอ และก็แจ้งลูกค้าไว้ด้วยนะคะ บางเคสมาปุ๊บเฮ้ยทำไมรถราคานี้แพงจังเลย มีแค่บางเคสค่ะมีน้อยมาก บางเคสเขาไม่เข้าใจ อย่าเอาราคารถที่เกิดอุบัติเหตุจากที่อื่นมาเทียบกับราคารถเกรด เอ ค่ะ มันต่างกัน A กับ เอ บี ซี ราคามันต่างกันอยู่แล้ว ข้อดีของการซื้อรถมือสองก็คือว่าหนึ่งมีการบริการหลังการขายให้ แต่ถ้าลูกค้าแบบซื้อรถบ้านแท้จริงอาจจะ เซ็นทำสัญญาเสร็จปุ๊บก็ห่างหายกันไปเลย ไม่มีการดูแลหลังการขายให้ อันนี้คือข้อดีจากการซื้อรถจากเต็นท์มือสองค่ะ นี่ฝากไว้ให้คิดนิดนึงค่ะ ความสะดวกสบายมันอยู่ตรงนี้แหละ ซื้อ ซื้อรถก็ได้รถ ซื้อบ้านก็ได้บ้าน ถ้าไม่เป็นหนี้เลยก็ไม่ได้ของอะไรเลย นี่ก็นิดนึงแรงบันดาลใจค่ะ ทุกเดือนก็มีไฟแนนซ์ติดตามสำหรับใครที่ซื้อรถเป็นเงินผ่อนนะคะ แต่ถ้าใครมีตังค์ซื้อเป็นเงินสด ไม่อยากเสียดอกเบี้ย ถ้าแบบนั้นก็ถ้าได้ก็ยิ่งดีค่ะ อยู่ที่ความสบายใจของการซื้อ